อนุญาตบันทึกหน้าจอนะครับ น่าจะกดตอบรับให้ผมหน่อยนะครับ ในการบันทึกหน้าจอเนาะจะได้นำไป คลิปวิดีโอนะครับ ไปอัปโหลดเนาะใน YouTube นะครับ ให้กับนักเรียนที่ไม่ได้เข้ามาในห้องสด
ครูฟ้ามันถึงด้วย
นะครับ ได้เรียนกันด้วยเนาะ
เรียนครูด้วย มา
โอเคนะครับก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
สอนว่า
สวัสดีนะครับนักเรียนนะครับผู้ปกครองนะครับแล้วก็คุณครูนะครับ
นี่คุณไม่อีกพูดอะไรคะ
ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำ
แล้วตัวเองเสร็จแล้วยัง
โอ้ก็เจ๊ไม่สอน
จังหวัดเพชรบุรี
นี่
อ่ะ
ท่านนะครับ
ตัวอะไร
วันนี้นะครับครูฟิกนะครับ ก็จะมาสอนในส่วนของกิจกรรมบำบัดนะครับ กิจกรรมบำบัดวันนี้เรามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับ ชิ้นแรกเลยนะครับ พระเอกในวันนี้ก็คืออะไรฮะ ดินน้ำมันนะครับ ดินน้ำมันหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็กระดาษเหลือใช้นะครับ ผมที่มีตามบ้านนะครับหรือใครมีกระดาษ A4 ก็เอานำมาใช้ได้นะครับเราก็จะนำมานะครับ วาดรูปให้เป็น เส้นต่างๆนะครับ หรือจุดต่างๆนะครับ ซึ่งเราจะใช้ดินน้ำมันก้อนนี้นี่แหละนะครับ ปั้นออกมานะครับ แล้วก็แปะไปตามเส้นที่เรากำหนดนะครับ ถ้าคุณแม่น้องเอกนะครับ ผม ลองเขียนไปในกระดาษนะครับ ผมอันแรกนะครับก็จะมีในรูปแบบเป็นซิกแซกนะครับ หรือใครคุณผู้ปกครองนะครับท่านอื่นๆนะครับ สามารถออกแบบนะครับ ได้ด้วยตนเองได้เลยนะครับ ตามความสามารถของน้องๆนะครับ จะเป็นเส้นตรงง่ายๆก่อนก็ได้นะครับสำหรับเด็กๆที่ ยังทำซิกแซกไม่ได้นะครับ เป็นรูปอื่นๆไม่ได้นะครับรูปแรกซิกแซกนะครับผม หรืออาจจะเป็นขดวนก้นหอยแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับนี่ก็ง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับวงกลมเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าเราการปั้นดินน้ำมันเนี่ยเด็กๆปั้นแล้วก็อาจจะเล่นไม่ได้มีเป้าหมายนะครับ เรามาหาเป้าหมายให้เขานะครับทำเพื่อฝึกนะครับเราต้องแปะให้ครบนะ เป็นรูปวงกลมนะครับให้เติมเต็มทุกช่องส่วนเลยนะครับหรืออาจจะเป็นจุดๆแบบนี้นะครับแปะให้ครบตามวงกลมของเรานะครับ ถ้ามีสีนะครับ ตามดินน้ำมันเยอะๆก็อาจจะมาแปะนะครับ สีแดง สีฟ้า สีเขียวตามที่ คุณพ่อคุณแม่กำหนดก็ได้นะครับเรามาเริ่มมาแรกเลยนะครับ เอาเป็นวงกลมใหญ่ก่อนนะครับ เลือกเป็นวงกลมใหญ่นะครับ คุณแม่น้องเอกลองวาดวงกลมใหญ่ไว้นะครับถ้าไม่มีสีนะครับ ก็วาดเป็น2เส้นซ้อนกันนะครับ น้องเอกจะได้แปะให้อยู่ในเส้นขอบวงกลมของเรานะครับ แล้วก็หยิบดินน้ำมันของเราออกมานะครับ แบ่งขนาดให้พอประมาณนะครับ น้องเอกลองหยิบขึ้นมานะครับ ดินน้ำมัน นะถ้าได้ดินน้ำมันเป็นก้อนแล้วนะครับออกแรงคลึงนะครับที่โต๊ะนะครับหรือพื้นของเรานะครับใช้ฝ่ามือออกแรงซึ่งก็ได้ในส่วนของกำลังกล้ามเนื้อมือด้วยนะครับ ออกแรงคลึงเลยให้ยาวเลยนะครับเราจะได้นำมาติดที่วงกลมของเรานะครับ คุณครูอุทุมพรได้ดินน้ำมันไหม นะครับรูปแรกเป็นประมาณนี้นะครับเราตามไปด้วยกันนะครับเป็นวงกลม2อันนะครับซ้อนไว้นะครับเราจะแปะดินน้ำมันให้ทั่ววงกลมนี้เลยนะครับ น้องเอกออกแรงคลึงนะครับ คุณยายก้อนอิฐก็เดี๋ยวค่อยส่งการบ้านที่หลังแล้วกันนะครับที่บ้านได้ครับ สองมือเลยก็ได้ เอายาวไปละ ได้เพิ่มกำลังกล้ามเนื้อมือด้วยนะครับฝึกการใช้มือเนาะเอกก็เหมาะเลยนะครับให้ได้เส้นยาวนะครับให้ได้เส้นยาวๆนะครับจากนั้นใช้ มือนะครับข้างหนึ่งหรือสองข้างนะครับนำมาปิด ที่วงกลมนะตามที่คุณครูดูในกล้องได้เลยนะครับ ใช้แรงนิ้วออกแรงกดให้ดินน้ำมันติดอยู่กับกระดาษนะครับ ไล่ไปเลยนะครับไล่ไปเลย มาฝึกสะสัมพันธ์ระหว่างมือแล้วก็ตาไปด้วย ถ้าไม่เต็มวงก็เอาดินน้ำมันมาเพิ่มนะครับ แต่ให้เต็มเลย ออกแรงกดครับใช้นิ้วโป้งก็ได้ นะครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับน้องเอกลองจับดูนะครับลองช่วยคุณแม่นะครับแล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะครับกดไปที่ตัวดินน้ำมันนะครับให้ดินน้ำมันติดอยู่กับแผ่นกระดาษนะครับได้วงกลมลักษณะนี้นะครับถ้าใครเสร็จแล้วนะครับลองโชว์คุณครูดูนะครับ คล้ายๆกันไหมนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ ไหนดูซิ ยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะครับค่อยทำไป แรกนะครับ เอาน้องเอกเป็นหลักแล้วกัน น้องเอกช่วยออกแรงเอานิ้วกดด้วยนะครับ ฝึกมือการใช้มือไปด้วยนะเอานิ้วกดได้นะครับ น้องเอกได้แล้วนะครับ น้องเอกได้แล้ววงกลมเหมือนกันนะครับไปกดออกแรงกดเพิ่มเติมได้นะฝึกกำลัง นิ้วได้ด้วยนะครับกำลังกล้ามเนื้อนะโอเคนะครับรูปแรกผ่านไปแล้วนะครับเรา พักไว้ก่อนนะครับ รูปถัดไป รูปถัดไป นี่ก็ซับซ้อนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับวาดในกระดาษได้เลยนะครับเป็นลายเส้นซิกแซกแบบนี้ ลายเส้นซิกแซกแบบนี้นะครับถ้าวาดเสร็จแล้วโชว์ให้คุณครูดูหน่อยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเหมือนเดิมเลยนะครับถ้าดินน้ำมันไม่พอนะครับก็ดึงในส่วนที่เราแปะเมื่อกี้ออกมานะครับถ้าใครดินน้ำมันเหลือก็เอาดินน้ำมันออกมาเลยนะครับ ทีนี้เอาเส้นยาวๆเลยนะครับ เส้นยาวๆเลยออกแรงคลึงนะครับน้องเอกช่วยคุณแม่ด้วยนะ สองมือเลยออกแรง แรงกดคลึงให้เป็นเส้นยาวๆ ผมฟิกได้แล้วนะครับยาวมากเลย ถ้าได้ยาวๆแล้วโชว์กันหน่อย นี่นะครับ ได้ยาวๆแล้วจากนั้นนะครับเราก็จะนำดินน้ำมันของเรานะครับมาออกแรง กดไปที่ลายเส้นของเรานะครับให้ตรงกับ ลายเส้นของเราเลยนะครับทีนี้มีเป็นในรูปแบบซิกแซกก็ตามเส้นของเราเลย นิ้วชี้หรือนิ้วโป้งก็ได้นะครับออกแรงกดนะครับ ตามเส้น ลักษณะนี้นะครับ แรงกดให้ติดกระดาษไปเลยนะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับของครูฟิกก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวโชว์ให้ดูหน่อยนะครับค่อยๆทำไปนะครับไม่ต้องรีบ คุณครูปัดครับน้องได้ทำตามไปด้วยไหมเนี่ยชื่ออะไรนะ นี่นะครับ จะได้ ซิกแซกแบบนี้ถ้าน้องเอกเสร็จแล้วเดี๋ยวรอดูรอชม
อือฮึ อันไหนจ้า
ใกล้เคียงนะครับ อ๋อคุณแม่
ไหนเอ่ย
เส้นเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ ถ้าคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับก็ ให้ออกมาในลักษณะนี้นะครับพักเส้นซิกแซกไว้นะครับ ถัดไป เป็นขดแบบนี้เลยนะครับยากขึ้นมานิดนึงนะครับก็จะมีการไขว้กันหน่อยนะครับอาจจะดูไม่ชัดนะครับใกล้ใกล้นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆนะครับที่ มีการใช้มือที่เก่งแล้วนะครับเราก็อาจจะ ทำให้เส้นนี้เล็กลงนะครับแล้วก็ขดถี่ขึ้นนะครับแล้วก็ปั้นดินน้ำมันเส้นเล็กๆนะครับไหลตาม รอยเส้นไปนะครับถ้าน้องๆที่ยังฝึกมือได้ไม่ดีนักนะครับก็ทำเส้นใหญ่ๆประมาณนี้ก็ได้ เพิ่มความยากก็คือทำให้มันเส้นเล็กลงนะครับถี่ขึ้นขดทีๆนะครับอาจจะวนกลับมาตามมาก็ได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับดินน้ำมัน ทำเป็นเส้นยาวๆแต่ครั้งนี้ครูฟิกจะเอาเส้นยาวๆเล็กๆเลย ผมเสียดายน้องต้นอิฐไม่มีดินน้ำมันเนาะ นะครับปั้นให้ยาวๆนะครับ เล็กๆจากนั้นนะครับ นำมาติดบนเป็นก้นหอยได้เลย ออกแรงกด ดินน้ำมันปูไม่พอนะครับเอามาเพิ่ม ปั้นใหม่ <coughs> นะครับ ให้ยาวๆ อ่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไรปะ
ครับขอตังค์คุณอยู่นะต้องขอตังค์คุณพิษแน่
ปั้นอยู่ ปั้นอยู่ มึงเสร็จยังมึงอะเอ็ด เสร็จยังเอาแบงลบให้พี่เจมส์
ถ้านักเรียนเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ
มึงเขียนอะไรยัง มั่วใหญ่แล้วเนี่ยไม่พอทำไมไม่เขียนตรงนี้ล่ะ
นั่นคือนุ่มตัวไหนอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยมึงเขียนตรงนี้ห่างไปใช่ไหม
ย้ายลมหน่อยจะลง
ตรงเนี้ยเขียนผิดนะ
ขอลง ช้าง
เนี่ยมึงเขียนติดเลยนะรีบอ่ะเดี๋ยวให้เขียนใหม่เลย เนี่ยหอยหีบตัวเล็กๆตรงเนี้ย เดี๋ยวทีนี้นั้นไม่พอสิ สมน้ำหน้า
น้องเอกเสร็จเอาอย่างนะครับกำลังทำอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเดี๋ยวให้ซูมดูใกล้ๆนะครับสำหรับเด็กๆที่ ใช้มือได้ดีนะครับก็ทำเป็นยาวๆเล็กๆสั้นๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ขดเยอะๆนะครับ ปั้นดินน้ำมันให้เล็กๆนะครับก็เป็นการ ทำให้กิจกรรมนั้นๆเหมาะสมกับเด็กนะครับคนนั้นๆเนาะถ้าง่ายไปนะครับมันก็ไม่ท้าทายนะครับเด็กๆก็จะไม่เกิดทักษะนะครับในการเรียนรู้นะครับได้ฝึก เนาะ เด็กๆก็จะเบื่อด้วยถ้าง่ายเกินไปนะครับ แต่ถ้ายากเกินไปนะครับก็ปรับระดับให้เหมาะสมกับน้องๆคนนั้นๆนะครับยิ่งอันใหญ่นะครับรอยขดน้อยนะครับก็จะเหมาะกับเด็กๆที่ กำลังฝึกมืออยู่ใช้มือได้ไม่ดีนักนะครับถ้าเล็กๆเลยนะครับเริ่มละเอียดขึ้นนะครับฝึกเขียนอะไรได้คล่องแล้วนะครับก็มาปั้นเส้นเล็กๆค่อยๆขดไปนะครับก็เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กที่ดีนะครับสหสัมพันธ์ระหว่างมือแล้วก็ตาด้วย นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งอันนะน้องเอกเสร็จหรือยังนะ โอเค เอาหลุดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับ เราจะกดได้ไม่แน่นพอนะครับแต่เสร็จแล้วนะครับ ในรูปแบบก้นหอยอันนี้ก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่อยากจะมาแนะนำเนาะนะครับวาดวงกลมขนาดไหนก็ได้นะครับในกระดาษนะครับหลายๆวงเลยนะครับเราปั้นเป็นในรูปแบบ <coughs> ยาวเป็นงูแบบนี้เยอะแล้วนะครับทีนี้เราก็จะ นำมาปั้นเป็นก้อนวงกลมบ้างนะครับแล้วนำมาแปะในบนกระดาษของเรานะครับ ปั้นเป็นวงกลมนะครับใช้ฝ่ามือนะ วน ออกแรงกดแล้วก็วนนะครับในที่ดินน้ำมันของเรา กางฝ่ามือออกในลักษณะนี้ก็จะได้ ดินน้ำมันเป็นก้อนกลมนะครับ แล้วก็ไปแปะ ที่กระดาษของเรานะครับ เราออกใช้นิ้วโป้งนะครับออกแรงกด กดแรงๆเลยนะครับให้ทั่วนะครับให้เต็มรอบวงไปเลยนะครับตรงไหน เป็นขอบนะครับออกแรงกดเยอะๆ ฝึกกำลังกล้ามเนื้อไปด้วยนะครับ ที่คุณครูติดนะครับก็จะเต็มขอบวงพอดีเลยนะครับใช้นิ้วโป้งหรือนิ้วชี้ก็ได้นะครับถ้าอยากจะฝึก กล้ามเนื้อ นิ้วไหนๆนะครับตามความต้องการเลยวงใหญ่หน่อยนะครับเราก็ใช้ดินน้ำมันที่เยอะหน่อย วงนี้นะครับอันใหญ่ๆ พอปั้นได้ก้อนกลมๆแล้วนะครับออกแรงกดนะครับบี้ดินน้ำมัน ให้เต็มขอบวงเลยนะครับ หาปรับมุมกระดาษตามความต้องการของเด็กๆเลย ได้สอง วงแล้วต่อไปนะครับ เพิ่มกำลังกล้ามเนื้อมือได้ดีนะครับเห็นว่าดูกิจกรรมง่ายๆแบบนี้นะครับอยากฝึกกำลังกล้ามเนื้อใครที่เขียนดินสอนะครับได้เส้นจางๆนะครับไม่มีแรงในการหยิบ กำดินสอนะครับกิจกรรมพวกนี้ก็จะช่วยน้องๆได้นะครับในการเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อมือเนาะ หยิบจับไม่มั่นนะครับ เขียนมาแล้วตัวบาง
ตัวอะไร ตัวอะไรต่อ
ออกแรงกดให้ทั่ววงไปเลยนะครับ
อ๋อตัวนี้ตัว
นะ
นี่
ขอไหนตัวดอหรือตัวอะไร
คอฟ้าหรือเปล่า
ดอเด็กดออีก
เหลืออีก2วงแล้วนะครับแล้วแต่ ผู้ปกครองทางบ้านนะครับถ้า น้องๆแรงดีนะครับฝึกได้ดีก็ทำหลายๆวงหน่อยนะครับ สุดท้ายคุณครู ถ้าเสร็จแล้วนะครับก็จะออกมาใน ลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบ ได้ปั้นเป็นก้อนกลมด้วยนะครับแล้วก็ออกแรงกดดินน้ำมันนะครับให้อยู่ในวงของเรา สี่รูปแบบนะครับที่มาแนะนำผู้ปกครองนะครับที่ฝึกอยู่ที่บ้านนะครับ ได้ฝึกกล้ามเนื้อ มัดเล็กกันไปด้วยนะครับ สี่รูปแบบนะครับลองประยุกต์กันดูเห็นชัดไหมประมาณนี้นะครับ รูปแรกนะครับเรามาทวน นะครับวงกลมง่ายๆเลยนะครับใหญ่ๆนะครับนี่ก็เป็นพื้นฐานนะครับลองมาทำกันดูนะครับ เป็นรูปแบบวงกลม ถัดมานะครับเริ่มเป็นเส้นนะครับหรือใครจะเริ่มจากเส้นตรงง่ายๆก่อนก็ได้นะครับแล้วเอามาออกแรงกดที่กระดาษอันนี้ครูทำเป็นในรูปแบบซิกแซกนะครับ รูปแบบที่สอง อีกแบบนึงนะครับยากขึ้นมานิดนึง เป็นขดก้นหอยแบบนี้นะครับ ใครเก่งๆก็ทำมาเล็กๆขดก้นหอยเยอะๆนะครับทำดินน้ำมันเส้นเล็กๆนะครับถัดมา เป็นวงกลมนะครับ สี่รูปแบบที่จะมาแนะนำผู้ปกครองกันในวันนี้นะครับ แล้วก็มีแถมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ไม่ได้เจอกันนานแถมการบ้านกันไปเยอะๆนะครับ รวมดินน้ำมันก่อน โอเค กิจกรรมนี้ก็อาจจะใช้ดินน้ำมันอันใหญ่ๆหน่อยนะครับแล้วก็วัสดุที่บ้านอันเล็กๆนะครับคุณครูก็จะใช้หมุดที่คุณครูมีที่โรงเรียนนะครับ ไม่ต้องทำตรงตอนนี้ก็ได้นะครับคุณแม่ ก็อันเล็กๆนะครับที่หาได้ตามบ้านเนาะแข็งๆหน่อยนะครับเราก็จะ กางดินน้ำมันของเราออกมานะครับ เราจะซ่อนมันไว้ในดินน้ำมัน กิจกรรมแบบนี้ก็จะฝึกกำลังกล้ามเนื้อมือได้ดีนะครับแผ่ดินน้ำมันออกมานะครับแผ่ดินน้ำมันออก แล้วก็นำ ของชิ้นเล็กๆนะครับครูฟิกก็จะใช้หมุดนะครับปักเข้าไปนะครับ ปักเข้าไป แบบนี้เลยนะครับ เข้าไป แผ่ออกมาแล้วนะครับก็ ปักเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วเราก็ทำการ ห่อหุ้มมันเอาไว้นะครับให้อยู่ข้างในนะครับซ่อนมันเอาไว้นะครับปั้นเป็นก้อนเลยทีนี้ปั้นเป็นก้อนนะครับ ทีนี้น้ำมันดินน้ำมันก็อาจจะแข็งหน่อยนะครับใครแข็งเกินก็เอาไป ตากแดดไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้ายิ่งแข็งนะครับแรงที่น้องๆนักเรียนนะครับที่จะต้องใช้ก็จะเยอะขึ้นไปด้วยถ้าอยากฝึกกำลังกล้ามเนื้อดีๆก็อาจจะเหมาะก็ได้นะครับแล้วแต่กำลังของเด็กๆนะครับเราซ่อนไว้ในนี้แล้วใช่ไหมครับก็ให้เด็กๆนะครับ ออกแรง ฉีกออกนะครับหรือว่าดึงดินน้ำมันออกเพื่อหาหมุดหรือว่าของที่เราซ่อนไว้ในดินน้ำมันนะครับอันนี้ก็น่าสนุกอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับแบกออกมาก็จะเจอแล้วนะครับ แล้วก็เอาออกมานะครับให้ครบ ดึงออกมา ฉีกออกมานะครับลักษณะนี้เจอแล้วก็ออกแรงดึงออกมานะครับหาให้ครบ ซ่อนไว้กี่ลูกนะครับจำไว้ด้วยเนาะจะได้หาออกมาได้ครบนะครับ ครูฟิกซ่อนไว้ห้าลูก5 เม็ดด้วยกันนะครับก็ครบแล้วนะครับ นี่ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับระหว่างนี้ที่อยู่ที่บ้านเนาะสำหรับ น้องๆ ที่ ไม่ได้มาเรียนนะครับที่ศูนย์หรือว่าที่หน่วยนะครับหรือว่ายังไม่พร้อมนะครับก็เอาไปเป็นการบ้านกันได้นะครับ มีหลากหลายเลยทีเดียว เรามาสรุปกันนะครับก่อนจะจบกิจกรรมนะครับ4แบบที่ครูวิทย์เตรียมมาให้นะครับรูปแบบแรกวงกลมนะครับ ถัดมา ซิกแซกแบบนี้นะครับพอเป็นไอเดียนะครับแล้วก็เป็นในรูปแบบก้นหอย แล้วก็เป็นวงกลมแบบนี้นะครับปั้นเป็นวงกลมแล้วออกแรงบีบนะครับแล้วก็กิจกรรม
อืม เห็นโทรศัพท์มันแตก
ที่เรานำดินน้ำมันมานะครับแล้วก็ซ่อนวัตถุไว้ในดินน้ำมันแล้วให้เด็กๆฉีกออกนะครับแหวกออกเพื่อหาของที่ซ่อนในดินน้ำมันเพื่อเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อมือเนาะ กิจกรรมพวกนี้ก็น่าจะเพียงพอให้เรียนพอฝึกกันอยู่ที่บ้านได้นะครับ เราได้อะไรกันบ้างนะครับวันนี้นะครับหลักๆนะครับฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนั่นเองนะครับการใช้มือนะครับกำลังกล้ามเนื้อมือนะครับ ไปฝึกกำลังกล้ามเนื้อมือสัมพันธ์ระหว่างมือแล้วก็ตานะครับการที่นักเรียนจะสามารถ ปั้นดินน้ำมันได้ดีนะครับก็จะต้องใช้ศาสตร์สัมพันธ์ระหว่างมือแล้วก็ตาก็มีผลต่อการขีดเขียนนะแบบที่น้องเจมส์ลองเขียนอยู่ตรงนี้นะ เขียนได้ดีหรือเปล่า <laughs> นะครับก็เป็นการเป็นขั้นพื้นฐานนะครับเพื่อนำไปสู่การเขียนหรือกิจกรรมอื่นๆนี่แหละนะครับเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อมือที่ดีนักเรียนมีกำลังกล้ามเนื้อมือที่เพียงพอนะครับก็สามารถใช้กิจวัตรประจำวันอะไรได้อย่างมีคุณภาพนะการติดกระดุมเลยนะครับการจับสิ่งของอะไรต่างๆนะครับก็จะมั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับวันนี้คุณฟิกนะครับก็ขอฝากกิจกรรมนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนำไปปฏิบัติกันที่บ้านด้วยนะครับแล้วก็ใครทำแล้วนะครับ ส่งรูปนะครับรบกวนผู้ปกครองนะครับส่งรูปเข้ามาที่กลุ่มไลน์นะครับให้เราดูกันด้วยนะครับจะได้ เอามาโชว์กันหน่อยนะครับความสามารถของเด็กๆนะครับวันนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับสวัสดีครับนะครับขอบคุณนะครับนักเรียนผู้ปกครองนะครับแล้วก็คุณครูทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวไปตรวจน้องเจมส์หน่อยนะครับเขียนได้ดีจริงหรือเปล่า <laughs> ครับผมขอบคุณครับ ก็ stop